ปีชงอาจจะทำให้เราซวย ใครเชื่อเรื่องนี้บ้าง ทุกคนครับ สัปดาห์นี้มีภาพยนตร์ล่าสุดของผู้กำกับจตุรงค์มกจกให้ได้รับชมกัน และนี่คือ หก เรื่องควรรู้ก่อนไปดูไชน่าทาวน์ชะช่า ข้อที่ หนึ่ง นี่เป็นภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้จากนักแสดงและตลกระดับแถวหน้า ลุงลงจตุรงค์ผลไพบูลย์ที่กลับมานั่งแท่นผู้กำกับอีกครั้งในรอบ สิบสอง ปี ข้อที่ สองไชน่าทาวน์ชะช่าค่อนข้างมีกลิ่นอายที่ชวนให้เรานึกถึงตัดสู้ฟุตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อยู่ไม่น้อย มีทั้งฉากแอคชั่นชวนขบขันมาเป็นชุด มีทั้งฮาและเงียบปะปนกันไป โดยรวมก็สนุกดีนะครับ ข้อที่ สาม การย้อนเวลาเพื่อแก้ไขอดีต ความขัดแย้งระหว่างพรรคและปมปัญหาในครอบครัว เป็นสิ่งที่เราจะเจอในหนังเรื่องนี้ ข้อที่ สี่ ในหนังเรื่องนี้จะได้พบกับตัวละคร สาม ผู้เฒ่า อย่างเซียนแปะ จิ้มชวนชื่น เซียนเล่า นุ้ยเชิญยิ้ม และเซียนกวน ทงทงมกจก ที่เรียกได้ว่ารับส่งมุกกันอย่างไหลลื่น จนส่งให้พวกเขาเป็นตัวละครแย่งซีนประจำเรื่องไปเลย ข้อที่ ห้า ภาพยนตร์เรื่องนี้มีความยาว หนึ่งร้อยสาม นาที